แข่ง3ลูกนะคะลูกแรกที่5หนูชื่ออะไรนะลูกนกภูหรือนภภูคะ นกภูโอเค รายการที่ 92 กบ 25 เมตรชายป.5 กลุ่ม B ค่ะลู่ว่ายที่ 3 ชนะวินชาติดี 5/14 ลู่ว่ายที่ 4 ศิวกรบรรจงรอด 5/7 และลู่ว่ายที่ 5 นพภูวิเชียรเครือ 5/13 นักกีฬาพร้อม
Take your mark.
สูสีมากเลยนะคะสูสีมากตอนนี้ กบ 25 เมตรชายป.5 กลุ่ม B ค่ะ ไปแล้ว โอ้โห สูสีจริง